สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การสัมมนาเชิงปฏิบัติการออนไลน์ The Better YouTuber โดยอาจารย์ออบขวัญพลอยนภัสนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ ขออนุญาตเปิดกล้องนะคะ เห็นหน้ากันหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดไมค์กันนะคะ ในส่วนของการบรรยายถ้าใครสนใจอยากจะถามหรือสอบถามอาจารย์นะคะ ยกมือนะคะ แล้วก็เปิดไมค์นะคะ ค่ะ ขอให้มีความสุขกับการฟังบรรยายสัมมนาเชิงปฏิบัติการออนไลน์กับอาจารย์ออบขวัญพลอยนภัสนะคะ
นั่นแน่มีใครรอโครงการนี้อยู่หรือเปล่าคะแป๊บเดียว13 ปีแล้วนะคะกับโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่13แล้วนะคะปีนี้พี่ปุ้มอยากจะให้น้องๆนะคะที่อายุระหว่าง15 ถึง 25 ปีเรายังเป็นเด็กนะเรายังเป็นเยาวชนอยู่แต่เด็กและเยาวชนเราสามารถเป็นวัยรุ่นมืออาชีพได้ลองคิดดูสิ แถวบ้านเรานะชุมชนของเราควรได้รับการพัฒนายังไงบ้าง เราคิดกันเข้ามานะคะแล้วก็นำเสนอโครงการส่งมาประกวดกันได้เพื่อที่จะชิงทุนไปพัฒนาโครงการแล้วเงินที่ได้มาเนี่ยจะได้ไปพัฒนาปรับปรุงชุมชนของเรานะลองคิดดูนะคะว่าเอ๊ะชุมชนของเราเนี่ยควรได้รับการพัฒนาควรได้รับการปรับปรุงอะไรหรือเปล่าเราเป็นเยาวชนอยู่แต่ว่าเราคิดได้นะคะเราสามารถเป็นวัยรุ่นมืออาชีพได้ลองคิดดูว่าคุณอยากจะพัฒนาอยากจะปรับปรุงพื้นที่ชุมชนของคุณอย่างไรทุกด้านนะปีนี้เราเปิดกว้างได้เลยน้องๆถนัดด้านไหนอยากปรับปรุงอะไรอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในชุมชนของตัวเองเนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นส่งโครงการเข้ามานะเขียนกันเข้ามาค่ะ20 ทุนจะได้เงินไปพัฒนาชุมชนของตัวเอง 35,000 บาทค่ะแต่ไม่ใช่แค่นั้นหรือจะเป็นสภาเด็กก็ได้นะคะคิดโครงการมาพัฒนาชุมชนของตัวเองนะคะ77 ทุน77 ทุนนะคะทุนละ 10,000 บาทถ้าเกิดว่าใครอยากจะทราบรายละเอียดนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.จิตสำนึกรักเมืองไทย.com นะคะสามารถไปดูได้แล้วอยากจะให้ส่งกันเข้ามาเยอะๆนี่เป็นโอกาสดีแล้วหลายคนบอกเอ๊ะทำไมปีนี้มาช้าจังเลยนี่จะมาแล้วคือว่าช่วงนี้ก็ดูสถานการณ์โควิด -19 นิดนึงแต่ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะส่งเข้ามาเยอะๆนะคะแล้วเราหวังว่าเงินส่วนนี้นะคะจะสามารถให้พวกคุณเนี่ยสามารถกลับไปพัฒนาชุมชนของคุณได้นะคะอย่าลืมส่งเข้ามาน้องๆเชื่อพี่ส่งมา มาจากวัยรุ่นร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สังคมไทยจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่13โดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ
สวัสดีครับผมมาวินนะฮะจากรายการข่าวสามสีนะครับ เรื่องราวดีๆที่ผมทำให้สังคมเป็นประจำคือผมช่วยรีวิวร้านอาหารครับช่วยเหลือผู้ประกอบการในช่วงโควิดไม่เคยมีวันหยุดนะฮะ7วันต่อสัปดาห์และทำมาเป็นประจำตอนนี้ประมาณ2ปีมาเต็มๆแล้วนะครับน้องๆคนไหนนะฮะที่มีเรื่องราวดีๆหรือคุณทำดีอยู่แล้วนะครับคุณสามารถส่งเรื่องราวดีๆคุณเนี่ยไปที่โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่13นะครับโครงการนี้เขาจะมีงบประมาณต้นทุนให้น้องๆเนี่ยไปต่อยอดทำดีได้ครับ
หนึ่งทศวรรษมาแล้วที่โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยได้เปิดพื้นที่ให้เยาวชนแสดงความคิดสร้างสรรค์ตลอดจนสร้างจิตสำนึกในการมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชนก่อให้เกิดภาพแห่งความรักและความสามัคคีรวมถึงโครงการดีๆอีกนับไม่ถ้วนที่ขยายผลต่อเนื่องด้วยความร่วมแรงร่วมใจของคนในพื้นที่ในรูปแบบการประกวดโครงการเพื่อสาธารณประโยชน์ชุมชนได้จัดขึ้นในหัวข้อคิด ทำ อย่างสร้างสรรค์รวมพลังสังคมไทย ยังคงได้รับการตอบรับที่ดีจากทุกภาคส่วนทั้งสถาบันการศึกษาผู้นำชุมชนสื่อมวลชนและหน่วยงานภาครัฐ นอกจากนั้นยังได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดีพี่ๆสื่อมวลชนและดารานักแสดงที่เล็งเห็นความสำคัญของพลังความคิดพลังแห่งการอุทิศตนในการแก้ปัญหาและพลังแห่งจิตสำนึกรักเมืองไทยของเยาวชนได้ร่วมเป็นกำลังใจและอาสาเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ข่าวสารและความคืบหน้าของโครงการในหลากหลายช่องทางมาโดยตลอด ร่วมทศวรรษที่ชุมชนได้รับประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมจากโครงการต่างๆที่ผ่านมาทำให้ครอบครัวจิตสำนึกรักเมืองไทยค่อยๆเติบโตและเพิ่มจำนวนมากขึ้นในทุกๆปี หนึ่งเดือนของการร่วมแรงแข่งขันและประสานความเข้าใจของคนในชุมชนแม้จะพบอุปสรรคและความไม่สะดวกบ้างแต่ด้วยความตั้งมั่นและคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญทำให้บรรยากาศของความสามัคคีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะค่อยๆก่อตัวกลายเป็นพลังให้เดินไปสู่ความสำเร็จที่ตั้งไว้ตามระยะเวลาที่กำหนด หนึ่งเดือนระยะเวลาที่แม้จะน้อยแต่ก็มากด้วยความหมายระยะเวลาที่รวมใจของคนมากมายให้กลายเป็นหนึ่ง ระยะเวลาที่ค่อยๆบ่มเพาะความเชื่อความศรัทธาในพลังของการร่วมแรงร่วมใจ แก้ไขปัญหาด้วยสมองสองมือของคนในชุมชน หนึ่งเดือนเต็มๆแห่งการหลอมรวมความรักความสามัคคีความเอื้ออาทรของชุมชนเยาวชนและเครือข่ายผู้ใหญ่ใจดีให้เป็นหนึ่งเพื่อสานต่อภารกิจที่เป็นประโยชน์ได้กระจายไปทั่วพื้นที่กิจกรรมและยังขยายผลไปยังชุมชนอื่นๆอีกด้วย จากผลตอบรับด้วยดีตลอดระยะเวลากว่า1ทศวรรษ โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยได้บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งสำนึกรักบ้านเกิดกับเยาวชนนับหมื่นราย โดยมีผลงานในเชิงประจักษ์ให้เห็น ไม่เพียงแค่ระยะเวลา1เดือนที่เข้าร่วมโครงการ แต่ยังมีผลงานต่อเนื่องในหลากหลายพื้นที่ ด้วยพลังความร่วมมือของภาคีเครือข่ายผู้ใหญ่ใจดี อาทิสถาบันการศึกษา ผู้นำท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงสื่อมวลชนที่พร้อมใจกันต่อยอด พัฒนาและขับเคลื่อนโครงการดีๆ ให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดต่อคนในพื้นที่ เรายังคงยึดมั่นในแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน และสานต่อโครงการแห่งความดีที่อาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เริ่มจากสองมือและหัวใจของเยาวชนกลุ่มเล็กๆ และกระจายแผ่กว้างสู่ชุมชนและสังคม จากนี้และต่อไปเมล็ดพันธุ์ที่หยั่งรากในใจของเยาวชนจิตอาสา จะเติบโตเป็นจิตสำนึกรักเมืองไทย ดุจไม้ใหญ่ที่แข็งแรงและแผ่ร่มเงาไปในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
สวัสดีครับพี่บอลธีรวัฒน์นะครับสำนักข่าวไทยอสมทนะฮะวันนี้จะมาชวนเชิญน้องๆเนี่ยร่วมกันทำความดีโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักและก็ถนัดอย่างเช่นน้องๆหลายๆคนตอนนี้อาจจะชอบอัดคลิปไลฟ์สดต่างๆนะฮะพี่บอลมีเรื่องมาแนะนำง่ายๆถ้าน้องๆชอบเนี่ยน้องๆหาข้อมูลข่าวจริงที่เกี่ยวกับข้องกับโควิดมานำเสนอให้กับเพื่อนๆให้กับชุมชนให้กับครอบครัวนะฮะจะได้เป็นการสร้างการรับรู้ที่ถูกต้องในสังคมเกี่ยวกับโควิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนเรื่องของการแพร่เชื้อหรือว่ามาเชิญชวนรณรงค์ในการเว้นระยะห่างล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัยแบบ2ชั้นหรือแบบถูกวิธีการแค่นี้ก็ทำเป็นความดีที่จะช่วยให้กับสังคมของเรานั้นมีแต่สิ่งที่ถูกต้องแล้วก็สร้างค่านิยมที่ถูกต้องให้กับสังคมได้แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆที่พี่บอลเคยทำให้กับสังคมเนี่ยเนื่องจากว่าขออนุญาตพี่บอลเป็นอิสลามนะฮะนับถือศาสนาอิสลามพี่บอลเนี่ยจะเชิญชวนน้องๆที่เป็นผู้หญิงมุสลิมเนี่ยนะครับมาสวมฮิญาบให้ถูกต้องตามหลักศาสนานะครับร่วมกับทางภรรยาเนี่ยนะครับเพราะว่าเราจะได้ส่งเสริมให้เขาแต่งตัวได้อย่างมิดชิดก็เป็นการลดอาชญากรรมในสังคมแล้วก็ทำถูกต้องตามหลักศาสนาด้วยเราก็มีการบริจาคผ้าฮิญาบต่างๆให้กับทางสมาคมต่างๆนะครับหรือว่าน้องๆที่ขาดโอกาสทางสังคมได้มีผ้าฮิญาบได้สวมใส่กันไปตลอดนะฮะอยากจะให้กำลังใจน้องๆในการทำความดีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าความดีนั้นใครจะรับรู้หรือไม่ก็ตามขอแค่เราเป็นคนที่เริ่มทำนะฮะปิดทองหลังพระ สักวันหนึ่งทองจะล้นออกมาด้านหน้า ทุกคนจะเห็นสิ่งนี้เองนะฮะขอเชิญชวนน้องๆนะครับส่งโครงการทำความดีเข้าร่วมชิงทุนนะครับ 35,000 บาท 20 ทุนนะครับสำหรับน้องๆที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีจนถึง 25 ปีขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นม.ปลายอาชีวะมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็เชิญชวนส่วนของสภาเด็กชิงทุนโครงการ 10,000 บาทนะครับจำนวน 77 ทุนด้วยฮะร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สังคมไทยจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ 13 โดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตเช็คเสียงก่อนนะครับทุกท่านได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ ทีมงานได้ยินเสียงชัดเจนนะครับทางบ้านรบกวนเปิด อะไรนะ
ได้ยินเสียงชัดเจนค่ะท่าน
เปิดกล้อง จะได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับแล้วก็จะได้ดู
ค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนค่ะ
ปฏิสัมพันธ์กันนะครับรบกวนหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เราอยากให้เป็นการ
ได้ยินเสียงชัดเจนค่ะ
พูดคุยแบบสองทางนะครับสามารถซักถามได้นะครับก็เลยอยากจะเห็นหน้าเห็นตา ดูว่าเราสื่อสารมีความเข้าใจกันหรือเปล่านะครับ รบกวนเปิดกล้องด้วยนะครับ ครับต้องขอ ทักทายสวัสดีกับน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับรวมถึงท่านอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าช่วงการอบรมสัมมนากันจริงๆเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามี ผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆท่านหลายๆหน่วยงานที่ช่วยในการประชาสัมพันธ์โครงการของเราให้ไปถึงน้องๆทุกๆคนเพื่อให้ได้เข้ามาเจอกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ยังจะมีคลิปที่จะมา ให้ความรู้ มาสอนน้องๆเพื่อมาประกอบการอบรมกันในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านทุกหน่วยทุกสังกัดที่สนับสนุนโครงการของเรานะครับขออนุญาตแนะนำตัวเองครับผมพันเอกสุวเทพศิริสรครับผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขานุการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ผมเป็นตัวแทนของ ผู้ที่ทำโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยเป็นปีที่13แล้วนะครับ สำหรับ จิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่13เนี้ยเราก็มีอะไรเพิ่มเติมออกมามากมายเช่นกิจกรรมที่เรามาเจอกันในวันนี้นะครับ ทุกๆปีที่ผ่านมาเราก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นการประกวดให้น้องๆได้เปิดโอกาสให้น้องๆได้เสนอความคิดสร้างสรรค์ต่างๆประกวดในรูปแบบต่างๆปีนี้เราก็พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งคือเราจะมาเสริม เติมเขี้ยวเล็บให้น้องๆนะครับน้องๆที่มีความสามารถอยู่แล้วก็จะสามารถสูงขึ้นนะครับน้องๆที่อาจจะยังได้ข้อมูลไม่เพียงพอมีประสบการณ์ยังไม่มากพอเราก็จะมาเติมให้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เราได้เพิ่มเติมขึ้นมาในปีนี้นะครับ คราวนี้ผมขอพูดคุยนิดนึงครับมีท่านใดยังไม่เคยรู้จักโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยมาก่อนเลยบ้างครับ อ๋อยินดีครับยินดีนะครับมีท่านไหนอีกไหมครับขอส่งมือทักทายให้หน่อยว่าท่านไหนยังไม่เคยรู้จักเลย อ๋อครับผมขอบคุณครับฮะแล้วท่านไหนที่เคยรู้จักมาบ้างเคยได้ยินมาบ้างนะครับมีไหมครับ ไม่นับวันนี้นะครับไม่นับวันนี้ก่อนหน้านี้ มีใครเคยได้ยินมาบ้างไหม กลุ่มนี้ไม่มีนะครับแล้วสำหรับคนที่ ปีก่อนๆเคยร่วมกิจกรรมกับเรามาแล้วเคยส่งผลงานเข้ามาประกวดแล้วมีไหมครับ ก็ส่วนใหญ่ดูแล้วประเมินดูแล้วก็จะเป็นคนที่เข้ามาใหม่ๆในปีนี้นะครับ ไม่เป็นไรอย่างนั้นผมก็ท้าความไปนิดนึงโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยของเราเนี่ยเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนได้แสดงความคิดเห็นและลงมือทำ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะครับเราอยากจะให้น้องๆมองเห็นประโยชน์ส่วนรวมมองประโยชน์สาธารณะเป็นสำคัญนะครับซึ่งสิ่งนี้ก็จะทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยน่าอยู่มีความสุขมีความสวยงามนะครับอันนี้คือเป้าหมายของโครงการเรานะครับ จากนี้ทั้งหมดนี้นะครับผมขอเรียกว่าเป็นเยาวชนจิตสำนึกรักเมืองไทยเราจะมาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องด้วยกันเราจะมาทำสิ่งดีๆร่วมกันนะครับผ่านโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยนี้นะครับ โครงการของจิตสำนึกรักเมืองไทยในปีนี้เราก็จะมีหลายกิจกรรมอย่างที่เล่าไปแล้วนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเรามีการสัมมนาเราก็เชิญเยาวชนทั้ง4ภาคเราอยากจะเจอน้องๆทุกคนในประเทศไทยนี้นะครับเราได้มีการสัมมนาไปสัปดาห์ที่แล้วใครพลาดโอกาสไม่เป็นไรใครพลาดโอกาสไม่เป็นไรสามารถไปดูคลิปได้ใน เพจ Facebook จิตสำนึกรักเมืองไทยหรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์จิตสำนึกรักเมืองไทยนะครับแต่ที่ดีที่สุดเลย ขอให้น้องๆไป add LINE Official จิตสำนึกรักเมืองไทยตรงนั้นก็จะมีข้อมูลแล้วก็ ใครสงสัยอะไรต่ออะไรสามารถถามตอบได้หรือว่ามีความคิดเห็นอะไรดีๆอยากจะเสนอพี่ๆพี่ๆทำแบบนั้นแบบนี้สิหรือพี่ๆน้องๆอยากได้แบบนี้นะหรือว่าอะไรก็ตามที่จะสามารถเป็นประโยชน์ทำให้บ้านเราเนี่ย มันสวยงามขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับน่าอยู่ขึ้นมาอีก พูดคุยกันเข้ามาได้สอบถามก็เข้ามาได้ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ได้นะครับตอนนี้ถ้าใครจะมีคำถามก็จะใช้วิธียกมือ ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะ ส่งเข้ามาในกล่องแชทก็ได้เราจะเก็บรวบรวมคำถามแล้วก็จะตอบเพื่อสร้างความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ใครยังไม่มีคำถามตอนนี้ก็ไม่เป็นไรในระหว่างที่ฟังการบรรยายไปหรือได้ไอเดียอะไรก็ทิ้งข้อความไว้จะทิ้งไว้ในนี้หรือจะเข้าไปที่ LINE แอดจิตสำนึกรักเมืองไทยก็ได้ทั้งหมดนะครับ กิจกรรมแรกของปีนี้ที่ผ่านมาคือสัมมนาสี่ภาคจบไปแล้วสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้ก็เป็นการ เหมือนกับให้ความรู้เพิ่มเติมศักยภาพน้องๆ เป็นการให้แนวความคิดให้ความสามารถในการทำโดยปีนี้เราเอาเรื่อง YouTube มาเป็น ไฮไลท์ของกิจกรรม ซึ่งอยากจะบอกว่า ไม่ใช่แค่ว่าเราจะมาสอนน้องทำ YouTube นะครับ พี่อยากให้น้องๆเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดจากการอบรมในวันนี้เนี่ย น้องไม่ได้ไปเฉพาะแค่เป็นความสามารถในการทำ YouTube แต่น้องจะได้รับ แบบฝึกหัดให้เราคิดอย่างสร้างสรรค์นะครับคิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติการที่เราจะมีความสามารถแล้วเราเอาไปใช้ในเชิงที่เป็นอะไรเดี๋ยว ไปบูลลี่ไปว่าคนนั้นไปสร้างสิ่งที่มัน ไม่เกิดประโยชน์กับสังคมนะครับเราไม่อยากให้น้องๆทำแบบนั้นเรา มาใส่สิ่งดีๆเข้าไป ในสังคมกันดีกว่านะครับเรามาสร้างประเทศของเราให้มันสวยงามน่ารักน่าอยู่มีแต่คนดีๆยิ้มแย้มแจ่มใสดีกว่าเราอย่า ไปใช้ความสามารถของเราไปสร้างความเสียหายกับประเทศในรูปแบบต่างๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครอบรมกับเราไปแล้วได้แนวคิดต่างๆที่เรา เสริมสร้างเข้าไปแล้วนะครับเราไปทำสิ่งดีๆร่วมกันทำให้เกิดความสวยงามร่วมกันนะครับ ยังไม่หมดนะครับโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีนี้ผมบอกไปแล้วสองเรื่อง ยังมีอีก2เรื่องนะครับหลังจากนี้เนี่ยจะมีการประกวดอีก2เรียกว่าอะไร2ระดับ ระดับแรกเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราเพิ่มเข้ามาอีกแล้วในปีนี้ เราเปิดโอกาสให้น้องๆได้มีโอกาสได้ ร่วมกิจกรรม ได้มีโอกาสได้ที่จะได้ทำ กิจกรรมขึ้นมาจริงๆถึงระดับจังหวัดนะครับในระดับจังหวัดเนี่ยปีนี้เราได้เพิ่มกิจกรรมแล้วก็เราจะให้รางวัลไปถึงระดับจังหวัด หมายถึงว่าปีนี้เราจะมีเพิ่มอีก77 รางวัลเลย เราจะให้น้องๆเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะให้รางวัลในแต่ละจังหวัดจังหวัดละ1จังหวัดละ1รางวัล น้องๆในทุกๆจังหวัดรวมกรุงเทพด้วยเป็น77ที่ก็จะได้ เงินทุนรางวัลไปเพื่อทำกิจกรรมให้เป็นจริง ในระดับจังหวัดเนี่ยเราจะ ให้รางวัลไปจังหวัดละ 10,000 บาทน้องๆสามารถเอาตังค์เนี้ยไปทำ ภารกิจใดๆที่น้องเสนอผลงานเข้ามาให้กรรมการพิจารณาน้องๆก็ถ้าได้รับการคัดเลือก ให้ได้รับรางวัลน้องก็จะได้เงิน 10,000 บาทไปเพื่อทำกิจกรรมนั้นๆให้เป็นจริง อีกรางวัลอีกการประกวดอีกอันนึงคือการประกวดที่เราใหญ่กว่านั้นหน่อยเป็นการประกวดภาพรวมในระดับประเทศนะครับคราวนี้เราก็จะให้โอกาสน้องๆได้เสนอ โครงการเข้ามานะครับกรรมการก็จะมาคัดเลือก คราวนี้ ในโครงการนี้ก็จะมีรางวัลทั้งหมด20รางวัล แต่ก็จะได้รางวัลที่มากขึ้นเป็น 35,000 บาทน้องๆก็จะได้ทำกิจกรรมที่มัน ใหญ่ขึ้น มีความสำเร็จมากขึ้นนะครับสองอันนี้ หลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงนะครับความที่มันต่างก็คือว่า77จังหวัดเนี่ยเราทำให้น้องๆมีโอกาสได้มากขึ้นเรียกว่าน้องๆทุกจังหวัดมีโอกาสแล้วนะครับแต่สำหรับ20 โครงการระดับประเทศเนี่ยก็ต้องผ่านการพิจารณาที่มากขึ้นนะครับต้องมีพิจารณารายละเอียดมากขึ้นหลักๆเราพิจารณา3ข้อ ก็คือ 1 สิ่งที่น้องๆคิดกรรมการจะต้องดูว่ามันเป็นไปได้จริงไหม เราจะมโนคิดเองไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงคิดขึ้นมาเองนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ จากนั้นเราก็มาดูว่ามันคุ้มค่าไหม ความคุ้มค่าเนี่ยหมายถึงทุกๆด้านนะครับไม่ได้เฉพาะเรื่องเงินอย่างเดียวว่าเอาเงินไปแล้วความคุ้มค่าไหม มันเกิดประโยชน์จริงไหม มัน มี ในพื้นที่ในสังคมเนี่ยเขาต้องการสิ่งนี้จริงไหมนะครับมันเกิดความคุ้มค่าทั้งเสียเวลา มันคุ้มกับเวลาที่เราจะต้องทำ มันลงไปไหมนะครับ ก็จะเป็นความคุ้มค่าในทุกๆด้านนะครับที่กรรมการจะพิจารณา สุดท้ายถ้าเป็นรางวัลใหญ่ระดับประเทศเนี่ย เราจะพิจารณาถึงความยั่งยืนด้วย ส่วนรางวัลของ ระดับจังหวัดเราอาจจะไม่ได้สตริกมากนักนะครับเราแค่ขอให้เป็นสิ่งที่ดีขอให้มันทำได้เราก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของเราแล้วแต่ถ้าเราจะไปชิงระดับประเทศเนี่ยเราก็จะต้อง กรรมการท่านจะต้องพิจารณาละเอียดขึ้น ทั้งสุดท้ายก็คือเรื่องของความ ยั่งยืนนะครับมันต้องยั่งยืนด้วยไม่ใช่ว่าเราทำไปแล้วจบแล้วก็ละลายหายไปนะครับเราอยากให้สิ่งที่น้องๆคิดว่ามันดีว่าเป็นประโยชน์เนี่ยอยู่กับสังคมเราต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ถ้าใครยังมองไม่เห็นภาพสามารถกลับไปดูที่ เว็บไซต์หรือ Facebook จิตสำนึกรักเมืองไทยได้นะครับ ตอนนี้มีใครมีคำถามไหมครับ มีไหมครับถ้ายังไม่มีไม่เป็นไรนะครับ จดเอาไว้นะครับนึกขึ้นได้ตอนไหนจดเอาไว้ หรืออย่าลืม add LINE @จิตสำนึกรักเมืองไทยนะครับจะมีทีมงานคอยตอบคำถามให้นะครับแล้วก็เสนอแนะสิ่งต่างๆมาได้นะครับ มีนิดนึงนะครับมีนิดนึง เนื่องจากว่า ปีนี้เราโดนโควิดแรงมากเลย ทำท่าจะดีขึ้นก็แย่ขึ้นแย่ลงไปอีกทำท่าจะดีขึ้นก็แย่ลงไปอีกนะครับ แล้วก็ อย่างที่เราบอกว่าปีนี้เรามีกิจกรรมใหม่ๆมากมายเลยแต่เรามีโอกาสที่จะบอกน้องๆที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย มีโอกาสบอกน้อยหรือไม่ได้บอกได้เต็มที่เท่าไหร่เราก็เลยว่ากลัวว่าเดี๋ยวน้องๆจะไม่ เสียโอกาสในการที่จะมาร่วมกิจกรรมของเราเราเลยขยายเวลานะครับขยายเวลาการปิดรับสมัครทั้ง2กิจกรรมนี้ทั้ง กิจกรรมทั่วประเทศ77กิจกรรมนะครับและกิจกรรมระหว่างระดับประเทศ20 โครงการเนี่ย เรายืดไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ31กรกฎาคมตอนนี้น้องยังคิดได้ ยังมีเวลาอีกพอสมควรที่จะ คิดว่าจะทำกิจกรรมหรือจะทำโครงการอะไรมาเสนอคณะกรรมการนะครับ แต่สำหรับวันนี้เรายังไม่ลงดีเทลในเรื่องนี้หรอกเราจะเป็นการพัฒนาศักยภาพพัฒนาความสามารถของน้องก่อนนะครับ แต่น้องๆอย่างงงนะครับไม่ใช่ว่าการอบรมในวันนี้มันจะเกี่ยวอะไรกับโครงการจิตสำนึกเกี่ยวนะครับเกี่ยว มันจะเสริมสร้างให้น้องสามารถไปมองภาพได้ดีขึ้นนะครับ อย่างถ้าน้องจะเสนอกิจกรรมหรือโครงการ มันก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้น้องไปมองหาได้ชัดเจนขึ้นนะครับ อ้าวแล้วส่วนของ YouTube ล่ะเอามาใช้กับโครงการนี้ยังไง ที่ผ่านมานะครับจะมีปัญหาหนึ่งที่ทางกรรมการพบเจอบ่อยๆนะครับ อย่างบางโครงการเนี่ย น้องๆคิดดีมากเลยแต่ว่าน้องๆพูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเป็นอ่ะ ก็เลยทำให้ น้องๆเสียโอกาสที่จะนำเสนอว่าของที่น้องสิ่งที่น้องคิดเนี่ยมันดีอย่างนี้นะมันทำอย่างนี้นะ แต่ในขณะที่น้องๆบางคน present เก่งแต่อาจจะ ประเด็นไม่ได้ใหญ่โตนักนะครับแต่ก็ทำให้โครงการ มันดูมีอะไรดูดีขึ้นเข้าตากรรมการขึ้น สิ่งตรงนี้กรรมการพิจารณาทั้งหมดแต่ว่าก็พยายามลง detail ไปขุดจริงๆว่าสิ่งที่น้องต้องการคืออะไร แต่การที่เราอบรม YouTube ในวันนี้ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องพัฒนาในสิ่งที่น้องๆการจะนำเสนอของน้องๆนะครับน้องๆจะเอาไปใช้การนำเสนอได้ตั้งแต่การ เขียนโครงการขึ้นมาเลยน้องจะได้ ระบุไฮไลท์จริงๆว่าสิ่งที่น้องจะทำมันคืออะไรบางทีน้องพูดมาอาจ จะไม่ชัดเจนนัก กรรมการก็จะตีความไปเรื่องอื่นก็จะทำให้น้องเสียโอกาสในการที่จะผ่านเข้ารอบ ชิงรางวัลนะครับเพราะฉะนั้น การอบรมในวันนี้เกี่ยวนะครับไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวกับโครงการจะช่วยให้น้องๆสามารถ ทำการ present ได้ดีขึ้นแล้วน้องก็จะมีโอกาสได้รับรางวัลได้รับทุนเอาไป ทำงานได้มากขึ้นนะครับและนอกเหนือจากนั้นก็น้องๆสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หรือบางคนอาจจะไปเป็นอาชีพหารายได้อะไรได้หารายได้เพิ่มเติมได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น เกี่ยวกันหมดเลยทานกับสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับ ก็ สุดท้ายก็ต้องขอ พูดมายาวแล้วไม่รู้มีใครเบื่อยังนะครับก็ต้องขอต้อนรับทุกๆคนนะครับน้องๆต่อไปนี้เรียกว่าเยาวชนจิตสำนึกรักเมืองไทยนะครับใครเข้ามาสัมผัสโครงการเราเรียกว่าเป็นเยาวชนจิตสำนึกรักเมืองไทยหมดเลย หลักๆก็จะมีทั้งเยาวชนทั่วไปนะครับมีน้องๆสภาเด็กหลายคนนะครับ ที่เราเชิญเข้ามาในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับครูอาจารย์ที่ปรึกษาทุกท่านนะครับที่เข้ามาสนับสนุนโครงการเรารวมทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วย ก่อนที่จะจบช่วงนี้นะครับผมขอย้ำว่าโครงการของเรานะครับ เราต้องการเด็กที่ ไม่ใช่เฉพาะเก่งอย่างเดียวต้องดีต้องน่ารักด้วยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความสวยงามสืบไปครับใครมีคำถามโน้ตไว้นะครับเดี๋ยวมีจังหวะจะมาตอบให้เป็นห่วงๆไปหรือทางทีมงานก็จะเอาไปแก้ไขถ้าเป็นข้อเสนอแนะก็จะแก้ไขต่อไปนะครับขอขอบคุณครับตอนนี้ใครมีคำถามอะไรจะถามไหมครับ ก่อนจะเข้าช่วงของครูออกมีไหมครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันว่ามีคำถามอะไรตอนนี้ต้องขอขอบคุณและขอแสดงความยินดีที่มาร่วมกิจกรรมกับเราครับเราจะสร้างประเทศให้สวยงามต่อไปครับสวัสดีครับ